10 ข้อคิดสำหรับเมีย ข้อ 1 คุณปล่อยผัวของคุณให้มีอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ในเรื่องกิจการงานของเขา
กูจะรักแค่มึง กูจะหึงจนตาย เวลา เป็นคนร้าย
และคุณละเว้นการวิจารณ์ผู้ร่วมงานของเขา
คนหนึ่ง
หรือใช้เวลาสักชั่วโมงในการปฏิบัติงานของเขาหรือเปล่า
เคยเลี้ยวหัวใจดวงเดียวเป็นของมึงไอ้ควาย
ข้อ 2 คุณใช้ความพยายามที่ดีที่สุดของคุณเพื่อที่จะทำให้บ้านของคุณเป็นที่ซึ่งน่าสนใจและเจริญตาเจริญใจหรือเปล่า
ด้วยรัก จาก ก็แค่คนธรรมดาที่มันรักผัวตกเย็นนั่งฟินกินข้าวกับครอบครัววันหยุดดีๆพากูไปเที่ยวด้วยนะก็กูอยากละลากูอยากไปทริป on tour ความสุข
ข้อ 3 คุณเปลี่ยนรายการอาหารบนโต๊ะอาหารไม่ซ้ำ จนผัวของคุณขณะนั่งโต๊ะอาหารทายไม่ถูกว่าวันนี้จะมีอะไรกินหรือเปล่า
มันอยู่ที่ใจแต่เสื้อผ้าชุดใหม่กูต้องแต่งตัวแต่งสวยก็เพื่อ
ข้อ 4 คุณใช้ไหวพริบสอดรู้สอดเห็นถึงการงานของผัว เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสสนทนากับเขา
จะหึงจนตายแม้ว่าชีวิต
ในทางที่เป็นผลดีแก่เขาหรือเปล่า
กูจะอยู่กับมึง อาจเป็นคนได้ร้าย
ข้อ 5 คุณสามารถจะเผชิญกับความตกต่ำแห่งฐานะอย่างกล้าหาญ ยิ้มแย้ม
เลี้ยวหัวใจดวงเดียว
โดยไม่ได้ติเตียนความผิดพลาดของผัว หรือเปรียบเทียบเขากับผู้ที่พอใจกับผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ด้วยรัก จากใจ
ข้อ 6 คุณได้ใช้ความภาคเพียรเป็นพิเศษที่จะเข้ากับแม่ของเขา และญาติๆน้องๆอื่นๆของเขาให้เป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่า ข้อ 7 คุณแต่งตัวตามแบบและสีสันตามความพอใจของผัวคุณหรือเปล่า ข้อ 8 คุณอลุ่มอล่วยในเรื่องความคิดเล็กๆน้อยๆที่ขัดแย้งกัน เพื่อประโยชน์แห่งความสมัครสมานปรองดองในครอบครัวหรือเปล่า
มึงจำได้ไหมสัญญาอะไรกับกูเมื่อกูมองตามึงมันลึกซึ้งตรึงใจกันคำบรรยายใดๆนี่คือรักที่แท้
ข้อ 9 คุณใช้ความภาคเพียรพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆที่ผัวของคุณชอบ
ไม่ใช่คำพูดที่สวยลวงแค่หากให้รู้กูรักมึงหมดใจ
เพื่อคุณจะได้ร่วมวงกับเขาในเวลาว่างหรือเปล่า ข้อ 10 คุณคอยเอาใจใส่ในข่าวประจำวัน
จะหึงจนตาย
หนังสือใหม่ๆ
แม้ว่าชีวิตมาลายกูจะอยู่กับมึง
และความคิดเห็นใหม่ๆ เพื่อสนทนากับผัวของคุณ
ร้าย ทำ
ให้เขาเกิดความเพลิดเพลินใจในระหว่างวันหรือเปล่า
เป็นคนหนึ่งที่รัก หมดใจ ชายใดไม่เคยแลเลี้ยวหัวใจดวงเดียวเป็นของมึงไอ้ควายด้วยรักจากใจ